จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองคู่รักนักเดินทางกำลังขับรถข้ามต่างจังหวัดแต่ดันต้องเจอกับสถานการณ์ที่รถเสียกระทันหันพวกเขาก็เลยมีความจำเป็นต้องเข้าพักค้างคืนในกระท่อมกลางป่าไร้ซึ่งผู้คนอยู่อาศัยประเด็นก็คือจู่ๆครับมีคนแปลกหน้าไม่รับเชิญมาเคาะที่ประตูบ้านกลางดึกจนนำมาสู่การไล่ล่าพวกเขาอย่างโหดเหี้ยมเพียงเพราะแค่เหตุผลโง่ๆข้อเดียวคือพวกเขาดันมาอยู่ที่นี่ทว่าพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดมาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้หรือไม่ สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Stranger Chapter 1 ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาในป่าแห่งหนึ่งที่ชายคนนี้ครับกำลังวิ่งหนีหน้าตั้งจากอะไรบางอย่างที่หมายจะเอาชีวิตของเขาซึ่งนั่นก็คือชายหน้ากากกระสอบปริศนาที่ถือขวานมาไล่จามเขาสุดท้ายแล้วไอ้ชายคนนี้ก็ไปไหนไม่รอดโดนหน้ากากกระสอบจามเข้าหน้าอย่างจังเดี้ยงคาที่และนี่ก็คือหนึ่งเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้าเราอ้างอิงข้อมูลจากทางฝั่ง FBI จะพบว่ามีเหตุการณ์ประมาณนี้ครับเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐมากถึง14ล้านครั้งต่อปีและถ้าคิดเฉลี่ยออกมาเป็นวินาทีก็เท่ากับว่า26วินาทีจะเกิด1เหตุขึ้นมาและนั่นก็เลยหมายความว่าใครก็ตามที่กำลังกดฟังคลิปนี้อยู่7เหตุการณ์ก่อการร้ายได้เกิดขึ้นไปแล้วตั้งแต่ที่คลิปนี้เริ่มและเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ก็คือหนึ่งในคดีที่น่ากลัวที่สุดในประเทศอเมริกาภาพเหตุการณ์ได้ตัดมาที่ถนนสายหลักเส้นหนึ่งของรัฐโอเรกอนที่สองคู่รักคู่นี้ไรอันกับมายาซึ่งในวันนี้เองก็เป็นวันครบรอบ5ปีที่ทั้งคู่คบกันเป็นแฟนอย่างเป็นทางการซึ่งในตอนนี้พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองพอร์ตแลนด์เพื่อให้มายาไปสัมภาษณ์งานที่นั่นโดยระหว่างทางทั้งคู่ก็มีความหิวข้าวกันเป็นอย่างมากก็เลยตัดสินใจเบี่ยงรถเข้าทางชุมชนไปก่อนแล้วกันหาอะไรกินรองท้องก่อนจะเริ่มเดินทางกันต่อซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่สองคู่รักจะต้องมีการจูจีจูดีกันตลอดเวลานี่ก็เลยทำให้ไรอันเกือบจะขับรถไปชนเข้ากับรถของชาวบ้านเข้าแบบเต็มๆโชคดีที่ทั้งสองฝ่ายเบรกรถกันทันก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในครั้งนี้เรียกได้ว่าฉากนี้พระเอกเองก็เครียดจัดจนหอบหืดขึ้นหยิบยาพ่นมาพ่นแทบไม่ทันสุดท้ายครับพอรถของทั้งคู่เดินทางมาถึงที่เมืองวีนัสในรัฐโอเรกอนเมืองเมืองนี้ครับเป็นเมืองเล็กๆที่มีประชาชนอาศัยอยู่ประมาณ400คนด้วยกันพระเอกก็จัดการจอดรถเข้าร้านอาหารข้างทางร้านหนึ่งเพื่อสั่งอาหารกันกินตามปกติซึ่งพระเอกเองก็สั่งเนื้อแบบจัดเต็มในขณะที่ทางฝั่งนางเอกก็สั่งกินแบบมังสวิรัติแต่บอกตามตรงว่าตัวของพระเอกเองไม่ชอบสายตาของคนที่นี่ที่จ้องมองพวกเขาเลยมันดูไม่น่าไว้ใจแปลกๆซึ่งพอทั้งคู่กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เตรียมจะย้ายก้นครับรีบเดินทางกันต่อดีกว่าจนกระทั่งสายตาของพระเอกก็เหลือบไปเห็นป้ายที่มันก็ติดอยู่หลังร้านอาหารหลังนี้ซึ่งมันคือป้ายประกาศตามหาคนหายของชายที่มีนามว่าเจฟมอเรลซึ่งว่ากันว่าชายคนนี้เป็นเจ้าของบริษัทอสังหาชื่อดังที่มาหายตัวไปในเมืองแห่งนี้แหละหลังจากที่เขาได้กินอาหารร้านนี้ก็ไม่มีใครได้เจอเขาอีกเลยพระเอกก็แซวเจ้าของร้านขำๆนะครับว่าคุณพี่เจฟโมเรลที่หายตัวไป คงไม่ได้สั่งอาหารเป็นมังสวิรัติแบบพวกเราหรอกใช่ไหมเจ้าของร้านก็เลยตอบกลับไปว่าเขาสั่งแบบพวกนายเป๊ะๆพระเอกหุบยิ้มแทบไม่ทันรีบเดินออกจากร้านนี้ในทันทีเพราะไม่สบอารมณ์จะเล่นตลกด้วยแล้วแต่ผลมันก็ปรากฏว่ารถของพวกเขามันดันสตาร์ทไม่ติดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ครับรถไม่เคยมีปัญหามาก่อนพระเอกกับนางเอกงมในรถกันอยู่นานจนกระทั่งมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งครับเดินเข้ามาทักทายเพื่อเสนอความช่วยเหลือให้กับทางฝั่งพระเอกให้เขาช่วยดูรถให้ไหมเพราะว่าเป็นช่างอยู่พอดี พอช่างคนนี้ได้เปิดฝากระโปรงรถดูเท่านั้นแหละก็พบว่าไดชาร์จของรถคันนี้มันดันเสียจะต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ไม่งั้นสตาร์ทไม่ติดแน่พระเอกก็เลยตอบกลับไปว่างั้นก็เปลี่ยนเลยแต่พี่ช่างครับก็ดันบอกว่าถ้าพวกนายจะใช้อะไรยังไงเร็วสุดก็ต้องเป็นพรุ่งนี้เพราะวันนี้ต้องเข้าไปซื้อของในเมืองก่อนซึ่งนั่นก็เลยหมายความว่าในคืนนี้สองคู่รักจะต้องค้างแรมอยู่ที่นี่ไปก่อนละกันจนกว่าที่รถของพวกเขาจะซ่อมเสร็จปัญหาก็คือที่เมืองเล็กๆแห่งนี้มันจะมีโรงแรมให้เช่าจริงๆหรอพวกช่างก็เลยตอบกลับไปว่าโรงแรมเนี่ยไม่มีหรอกแถวนี้มีแต่บ้านเช่าให้บริการซึ่งช่างเองก็ได้ยินมาแว่วๆว่ามีบ้านหลังนึงกลางป่าว่างแบบพอดีถ้าสนใจก็บอกพวกเราได้เดี๋ยวจะติดต่อให้ในจังหวะนั้นครับพระเอกตอบไปเศษแทบในทันทีเพราะดูจากหางตาเขาก็มองออกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นนักต้มตุ๋นน่าจะจงใจทำรถของพวกเราพังตั้งแต่แรกหรือเปล่าแล้วอาสาจะมาซ่อมเพื่อชาร์จเงินพวกเราอะไรแบบนั้นเหตุการณ์มันดูบังเอิญเกินไปหรือเปล่าเนี่ยทว่าตัวนางเอกเองกลับไม่คิดแบบนั้นคือเธอเองก็มองว่ารถมันอาจจะเสียตอนที่เราเกือบชนรถคันนั้นเมื่อกี้หรือเปล่าไม่อยากให้พระเอกคิดมากไปเลยยังไงพวกเขาไม่ใช่มิจฉาชีพเป็นแน่เธอพยายามจะคิดในแง่ดีครับก่อนจะตอบตกลงกับทางช่างไปว่าเราขอพักที่นี่หนึ่งคืนแล้วกันช่วยติดต่อที่พักให้หน่อยพวกช่างเองครับก็จัดให้จัดการเอารถของพระเอกขึ้นรถเข็นไปซ่อมและพาสองคู่รักไปส่งที่บ้านพักกลางป่าซึ่งผลมันก็ปรากฏว่าบ้านหลังนี้มันดีกว่าที่คิดไว้มากมันดูโอ่อ่ากว้างขวางไปหมดทำอะไรก็น่าจะสะดวกติดอยู่เพียงแค่อย่างเดียวครับคือตู้เย็นมันไม่เย็นเอาเสียเลยนางเอกเองก็เลยจัดการโทรหาเบอร์ที่ติดไว้บนผนังเพื่อต่อสายหาโจครับเจ้าของบ้านหลังนี้ให้เขามาช่วยดูตู้เย็นที่บ้านเราหน่อยก่อนที่สองคู่รักคู่นี้ครับจะเริ่มต้นค่ำคืนที่แสนวิเศษด้วยกันเตรียมพร้อมในการตุบตับกระชับมิตรกันในคืนนี้และในช่วงเวลาที่เครื่องทั้งคู่กำลังติดแบบพอดีเด้จู่ๆเสียงเคาะประตูบ้านก็ได้ดังขึ้นอย่างปริศนาแน่นอนว่าคนที่เคาะไม่ใช่ตัวของโจเจ้าของบ้านอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเพิ่งโทรไปเมื่อสักครู่นี้พระเอกจัดการเปิดประตูบ้านออกไปทักทายครับเพื่อถามคนเคาะว่าต้องการอะไรสิ่งที่คนเคาะตอบกลับมาก็คือธรรมราชอยู่ที่นี่หรือเปล่ามันก็เลยทำให้สองพระนางค่อนข้างงงเป็นอย่างมากว่าธรรมราชคือใครพวกเราไม่รู้จักคุณมาบ้านผิดหลังแล้วมั้งตามด้วยการไล่เจ้าคนแปลกหน้านี้ไปในขณะที่ทั้งสองคนนี้ครับก็งงเป็นอย่างมากบ้านอยู่กลางป่าลึกขนาดนี้มีคนมาทักบ้านผิดได้ไงกันวะทีนี้สองหนุ่มสาวก็เลยมาจูจีกันต่อแต่ในรอบนี้ครับโรคหอบหืดของพระเอกมันดันกำเริบขึ้นมาแบบพอดีพอตัวของพระเอกจะหยิบยาขึ้นมาสูดก็ปรากฏว่าเจ้ายาพ่นครับไม่อยู่ในตัวเขาแต่อย่างใดกว่าจะรู้อีกทีพวกเขาก็คิดได้ว่าลืมยาพ่นของพระเอกไว้ที่รถตอนเอาไปส่งซ่อมบอกตามตรงครับว่าถ้าพระเอกขาดยาพ่นตัวนี้ไป เขาจะหายใจไม่สะดวกแทบทั้งคืนเลยก็ว่าได้ค่ำคืนนี้ก็เลยจะไม่ใช่ค่ำคืนที่แสนพิเศษของทั้งคู่อย่างแน่นอนหากพระเอกเอาแต่หอบแบบนี้นี่ก็เลยบีบให้ตัวเขาเองไม่มีทางเลือกพระเอกขออาสาครับจะขับมอไซค์ที่มีอยู่หน้าบ้านไปเอายาพ่นที่รถก่อนละกันเดี๋ยวระหว่างทางจะซื้ออาหารติดไม้ติดมือมากินกับนางเอกด้วยเธอก็ตกลงไปตามนั้นรอคอยพระเอกอยู่ที่บ้านอย่างใจจดใจจ่อซึ่งยังไม่ทันที่ตัวของพระเอกออกไปข้างนอกได้ถึง5นาทีเสียงเคาะประตูบ้านเช่าของนางเอกก็ดังขึ้นอีกแล้วซึ่งคนที่มาเคาะเนี่ยก็น่าจะเป็นคนเดิมหรือเปล่าเพราะสิ่งเดียวที่มันถามตรงกันก็คือธรรมราชอยู่ไหมอีกแล้ว นางเอกก็เลยตอบด้วยความโมโหกลับไปว่าไม่อยู่โว้ยธรรมราชคือใครฉันไม่รู้จักที่นี่มีฉันอยู่เพียงแค่คนเดียวกับแฟนเพราะงั้นจะไปไหนก็ไปไปในขณะที่เสียงก๊อกแก๊กรอบบ้านของนางเอกก็ดังไปทั่วหมดมันก็เลยทำให้เธอเริ่มจะเป็นกังวลแล้วล่ะครับว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่าแถมโทรหาพระเอกตอนนี้ก็โทรไม่ติดอีกด้วยเนื่องจากการที่ว่าเขาในตอนนี้ครับแวะมาเอายาที่รถอยู่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนางเอกก็เลยพยายามจะปลอบใจตนเองอยู่ที่บ้านหาอย่างอื่นทำนั่นทำนี่ครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจตนเองไม่ให้เครียดกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแน่นอนครับว่าทางฝั่งของพระเอกก่อนที่เขาจะกลับบ้านก็แวะซื้อของกินตามประเพณีเป็นเบอร์เกอร์เนื้อหนึ่งมังสวิรัติหนึ่งให้กับนางเอกได้กินเหมือนเดิมแล้วรีบเดินทางกลับบ้านในทันทีตัดกลับมาที่ทางฝั่งของนางเอกในตอนนี้กันต่อบ้างในขณะที่เธอกำลังนั่งเล่นอยู่จู่ๆไฟก็ดับขึ้นมากระทันหันซะแบบนั้นเพราะว่าเบรกเกอร์มันตัดไฟเองโดยที่เธอเองก็หารู้ไหมว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ไกลๆนี่ก็เลยบีบให้เธอไม่มีทางเลือกมากนักต้องเดินไปที่ทางฝั่งของเบรกเกอร์เพื่อสับคัทเอาท์ขึ้นเหมือนเดิมซึ่งในจังหวะนี้นี่แหละครับจู่ๆคนใส่หน้ากากก็ปรากฏต่อหน้าของเธอมันก็เลยทำให้นางเอกตกใจเป็นอย่างมากรีบวิ่งขึ้นบันไดครับมาหลบในตู้เสื้อผ้าอย่างเร็วที่สุดซึ่งทางฝั่งนั้นพยายามจะเปิดประตูตู้ออกนางเอกเองก็คิดในใจชิบหายแล้วกูปรากฏว่าคนที่เปิดประตูเข้ามาไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นตัวของพระเอกเองนั่นแหละที่ถามว่านางเอกเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมาหลบอยู่ที่นี่กันแน่เธอก็เลยบอกไปตามตรงครับว่ามีใครบางคนสวมหน้ากากอยู่ในบ้านของเราเธอเจอมันตอนไปสับคัทเอาท์ขึ้นนางเอกก็เลยขอเอาตัวพระเอกไปยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามีใครอยู่ที่นั่นจริงๆหรือเปล่าซึ่งพอไปถึงนี่ไม่มีใครอยู่แต่อย่างใดสับคัทเอาท์ขึ้นครับไฟก็มาตามปกติสิ่งที่พระเอกเจอมีแค่รูปคนใส่หน้ากากที่ติดอยู่บนผนังพระเอกก็เลยคิดว่านางเอกเนี่ยน่าจะเมาครับแล้วเกิดภาพหลอนขึ้นมาเองนางเอกก็คิดว่าน่าจะใช่แหละเพราะเธอเมาพอสมควรเลยสุดท้ายครับเธอก็สบายใจขึ้นเยอะแล้วสองคนก็มานั่งสังสรรค์กันต่อตามปกติซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่ครับกำลังนั่งกินไก่ซอสมะเขือเทศอยู่นั้นจู่ๆน้ำแดงๆก็หยดลงมาในตอนแรกพวกเขาเข้าใจว่านี่เป็นซอสแน่ๆแต่ดูจากตำแหน่งครับซอสก็ไม่น่าจะกระเด็นไกลไปตกอยู่กลางโต๊ะเยอะขนาดนั้นพอสองหนุ่มสาวครับได้เงยหน้าเข้าไปบนเพดานเท่านั้นแหละก็ถึงกับช็อกทั้งคู่ครับมันคือร่างไร้วิญญาณของไก่ตัวหนึ่งที่เพิ่งถูกเชือดกำลังแขวนห้อยตรงเตงอยู่ตรงนั้นนางเอกกรีดลั่นบ้านเธอบอกกับพระเอกในทันทีว่าเห็นไหม มันมีคนอยู่ที่นี่จริงๆ พระเอกสั่งให้นางเอกรีบไปปิดประตูที่บ้านนี้ซะทว่านั่นก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะไอ้โจรหน้ากากกระสอบได้หยิบขวานคู่ใจขึ้นมา เพื่อจามลงไปบนประตูไม้หวังว่าจะบุกเข้ามาสองพระนางในตอนนี้ก็เลยไม่มีทางเลือกครับ ต้องรีบวิ่งไปหลบในห้องนอนก่อนละกัน แล้วล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนา ป้องกันใครเข้ามาอีก แต่คุณพี่หน้ากากกระสอบครับก็ตามพวกเขามาแบบติดๆจัดการจามประตูให้เป็นรู จากนั้นมันก็เดินจากไป พระเอกกับนางเอกงงจัดเป็นอย่างมากว่านี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมมันถึงไม่พังประตูเข้ามาล่ะ จู่ๆก็หายหัวไปซะแบบนั้น แน่นอนครับมันก็เลยทำให้สองหนุ่มสาวคู่นี้ จะไม่ยอมอยู่เฉยให้ถูกเชือดง่ายๆเป็นแน่ พระเอกก็เลยเสนอทางออกของเราก็คือ จะต้องใช้มอเตอร์ไซค์ครับที่จอดอยู่หน้าบ้าน ที่พระเอกเพิ่งขับมาตะกี้นี้ เพื่อใช้มันในการหลบหนีให้ได้นางเอกเห็นด้วยตามแผนการนี้ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินลัดเลาะไปตามตัวบ้านต่างๆ ใช้ดวงตาสังเกตทุกอย่างอย่างใกล้ชิด เผื่อว่ามันจะกลับมาอีก จากนั้นครับก็รีบออกไปข้างนอกอาคาร แล้วตรงดิ่งไปยังมอไซค์คันนั้นในทันที แต่ผลมันก็ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ครับระเบิดต่อหน้าต่อตาพระเอกนางเอก ที่มีตัวของหน้ากากกระสอบรออยู่ข้างนอก ซึ่งมันก็เป็นเหมือนการต้อนให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยต้องกลับเข้าไปข้างในอีกครั้ง ทั้งคู่ในตอนนี้ครับพยายามจะหาอะไรก็ได้ในบ้านหลังนี้ที่สามารถใช้เป็นอาวุธได้ โดยนางเอกก็ได้เสนอทางออกของพวกเราก็คือ บ้านหลังนี้มันใช้คานแบบยกสูง นางเอกก็เลยคิดว่าน่าจะมีพื้นที่ใต้ถุนของอาคารนี้เหลืออยู่บ้าง ให้เราสามารถคลานออกไปข้างนอกได้ โดยที่ทางฝั่งของโจรไม่ทันจะรู้ตัว ซึ่งบอกเลยครับว่านี่เป็นแผนการที่ชาญฉลาดสุดๆ โจรไม่รู้ตัวจริง ๆ ด้วย ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นนะครับ แต่ทางฝั่งของนางเอกเองเธอก็พลาดท่า คลานไปคลานมาครับ มือไปจิ้มเข้ากับตะปูแบบเต็มๆ จนเกือบจะกรี๊ดลั่นบ้านอยู่แล้ว โชคดีครับที่ทางฝั่งพระเอกห้ามไว้ได้ทัน ทางฝั่งโจรก็เลยไม่ได้ยินอะไรที่ผิดปกติมากนัก แล้วเดินเล่นตามบ้านกันต่อ จนทั้งคู่ในตอนนี้ครับสามารถออกนอกเขตบ้านได้สำเร็จ พระเอกก็เลยเสนอนางเอกครับ ว่าเรารีบเดินทางไปที่ยุ้งฉางโกดังใกล้ๆบ้านจะดีกว่า อย่าลืมนะครับว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาเป็นนายพรานเก่า เพราะงั้นที่นั่นอาจจะมีอาวุธอยู่ เช่นอาวุธปืนก็ได้ พระเอกมองว่าถ้าเราได้ปืนมาอาจจะพอต่อกรกับพวกมันได้ไหว ในขณะที่ทางฝั่งของโจรหน้ากาก พวกเขาก็อ่านเกมทุกอย่างของสองคนนั้นได้ทัน แอบซุ่มดูทั้งคู่ครับอย่างเงียบๆไม่กระโตกกระตากอะไร เพื่อหาจังหวะในการจู่โจมนางเอกตอนที่เธออยู่เพียงลำพัง ซึ่งในจังหวะนี้ตัวนางเอกเกือบจะโดนเล่นอยู่แล้วเชียว โชคดีที่ว่าทางฝั่งพระเอกครับได้ค้นเจอเข้ากับปืนลูกซองที่อยู่ในอาคารหลังนี้แบบพอดีเด้เขาจัดการใส่กระสุนแล้วยิงเละไปทางที่ทางฝั่งโจร ก่อนที่พวกมันครับจะถอยไปตั้งหลักกันก่อน พระเอกนางเอกก็เลยออกมาจากยุ้งฉางได้โดยง่าย พวกเขาก็เลยเดินลัดเลาะไปตามอาคารบ้านเรือน จนสุดท้ายพระเอกเองก็ได้ยินเสียงตะกุกตะกักที่มาจากหน้าประตูบ้านของพวกเขาแบบพอดีเดะซึ่งในจังหวะนั้นเอง พระเอกหยิบปืนขึ้นมาครับ ตามด้วยการพลิกตัวเพื่อยิงสอยไปที่ทางฝั่งของโจรผู้ร้ายแบบไม่คิดชีวิต พระเอกเองดีใจเป็นอย่างมาก ที่สามารถโค่น1ใน 3โจรได้สำเร็จ แต่พอตัวนางเอกได้เดินเข้ามาสำรวจใกล้ๆร่างไร้วิญญาณของชายคนนี้ใกล้ๆ ก็ได้พบความจริงบางอย่างว่า เขาไม่น่าใช่คนร้ายหน้ากากครับ แต่กลับน่าจะเป็นนายโจเจ้าของบ้านหลังนี้ ที่นางเอกเคยโทรบอกให้เขามาซ่อมตู้เย็นในตอนต้นเรื่อง พระเอกในตอนนี้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ แต่ชีวิตของเขากับแฟนก็ยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็เลยต้องทิ้งเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน ขอเอาตัวเองให้รอดก่อนค่อยกลับมาเคลียร์ทีหลัง ซึ่งมันก็โชคดีที่ว่าไอ้โจเมื่อตะกี้นี้เขาขับรถยนต์มาที่บ้านด้วย พระเอกกับแฟนก็เลยถือโอกาสนี้ใช้รถของโจเพื่อออกไปจากที่นี่เลยดีกว่า แต่โจหน้ากากกระสอบเองก็มองเกมขาดว่าพระเอกต้องเล่นไม้นี้ มันจัดการขับรถตนเองพุ่งชนรถของพระเอกจนติดกับตอ ไม่สามารถขับไปต่อได้อีกต่อไป ซึ่งการชนครั้งนี้ได้ทำให้ขาของพระเอกมันติดอยู่ในรถ ไม่สามารถออกไปไหนได้ พระเอกก็เลยสั่งให้นางเอกที่ออกไปได้เดียรีบหนีไปก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเอาตัวเองให้รอดก่อน เดี๋ยวผมตามไป นี่ก็เลยบีบให้นางเอกไม่มีทางเลือก อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ รีบวิ่งหนีเข้าป่าเผื่อจะรอดรีบตามคนมาช่วยอาจจะพอมีหวัง ซึ่งฝั่งโจรหน้ากากก็ได้ส่งคนหนึ่งไปไล่ล่านางเอกเช่นกัน ซึ่งเทคนิคในการเอาตัวรอดของนางเอกก็คือ เอาตัวเองไปซ่อนตัวในพงหญ้า ซึ่งก็ปรากฏว่ามันค่อนข้างได้ผล ไอ้โจรหน้ากากไม่สามารถสังเกตเห็นได้ นางเอกก็เลยใช้จังหวะนี้นี่แหละครับ หยิบมือถือของโจที่ขโมยมาตะกี้ขึ้นมา เพื่อโทรหา 911 ครับ แจ้งทางตำรวจ ให้รีบเดินทางมาที่บ้านของพวกเขาอย่างเร่งด่วน ซึ่งพอนางเอกโทรเสร็จพลิกตัวกลับมาแป๊บหนึ่งก็เจอเข้ากับร่างไร้วิญญาณของใครบางคน ที่น่าจะเคยซ่อนตัวอยู่ที่นี่เช่นกัน แต่สภาพเนี่ยเรียกได้ว่าเน่าเป็นโครงกระดูกไปแล้ว โดยความตกใจของนางเอกก็เลยขอหนีมาตั้งหลักก่อนแล้วกัน ซึ่งนั่นคือความคิดที่ผิดมหันต์เพราะว่าโจรหน้ากากได้ดักรอนางเอกอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว มาจากการพุ่งเข้าชาร์จเธอแบบไม่ทันตั้งตัว จนนางเอกสลบไปคาที่ก่อนมันจะลากตัวเธอไป ในขณะที่ทางฝั่งของพระเอกครับ ที่ตอนแรกก็ติดอยู่ในรถ ทางฝั่งโจรยังคงไม่กล้าบุกเข้าไปในทันที อย่าลืมนะครับว่าเขามีปืนลูกซองติดตัวอยู่ พวกมันก็เลยรอให้พระเอกลงจากรถมาก่อน แล้วค่อยหาทางในการโจมตีเขาจากข้างหลัง แต่พระเอกเองครับเขาก็ไหวตัวทัน เขาจัดการซ่อนหลังต้นไม้ เพื่อซ้อนแผนไอ้โจรหน้ากากอีกทีนึงจนสามารถจับโจรคนหนึ่งรับได้เป็นตัวประกันได้สำเร็จ ตามด้วยการใช้ปืนของเขาจ่อไปที่กระบาลของมัน แกตอบมาซะว่ามายาแฟนฉันอยู่ที่ไหน แล้วฉันจะไม่ลั่นไกแต่ผลก็ปรากฏว่าไอ้โจรหน้ากากมันดันหันขวับกลับมาทำท่าทางเยาะเย้ยพระเอกเอาใหญ่ โดยไม่เกรงกลัวว่าพระเอกจะลั่นไกเลยแม้แต่น้อย ช็อตนี้นั้นเรียกได้ว่าพระเอกคิดอยู่นานว่าจะลั่นไกดีไหม แต่นั่นก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะไอ้โจรหน้ากากกระสอบได้พุ่งเข้าชาร์จพระเอกจากทางด้านหลัง จนตัวเขาเองก็สลบแน่นิ่งไป กว่าสองคนพระเอกนางเอกจะได้สติตื่นขึ้นมาอีกที พวกเขาก็อยู่ที่บ้านเช่าตนเองไปเป็นที่เรียบร้อย ในสภาพที่ถูกมัดไว้บนเก้าอี้อย่างแน่นหนา ไม่สามารถขัดขืนได้อีกต่อไป นางเอกได้ใช้จังหวะนี้ในการบอกกับพระเอกไปว่า เธอเสียใจจริงที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เรื่องทุกอย่างต้องมาจบลงตรงนี้ณจุดนี้ บอกตามตรงครับว่านางเอกก็มองเกมขาดแล้ว ว่าไม่มีทางที่เราสองคนจะขัดขืนได้อีกต่อไป ยังไงคืนนี้ถ้าพวกมันจ้องจะเล่นเรา ยังไงเราก็ไม่น่ารอดแน่ เธอร้องไห้ออกมาเสียใจอย่างหนัก ในขณะที่ทางฝั่งของพระเอก เขาเองก็พยายามจะปลอบนางเอกว่า นี่ไม่ใช่ความผิดของเธอแต่อย่างใด เขาเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกอย่างต้องผ่านไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการการันตีสิ่งที่จะเกิดต่อจากนี้ เขาขอใช้จังหวะนี้ครับในการขอนางเอกแต่งงานอย่างเป็นทางการก็แล้วกัน บอกได้เลยครับว่าเธอตอบรับคำขอแทบในทันที จนพวกเขาเองก็ลืมความรู้สึกกลัวตุยไปชั่วขณะหนึ่งได้ทว่าความจริงนั้นก็ยังคงต้องเดินกันต่อ เมื่อโจรหน้ากากทั้ง3คนพร้อมกับอาวุธแบบครบมือ ได้เดินเข้ามาทักทายพวกพระเอกนางเอกอย่างเป็นทางการ พวกมันเองไม่พูดพร่ำทำเพลง เลือกพระเอกเป็นเหยื่อรายแรก จัดการหยิบมีดขึ้นมาครับ แล้วก็จิ้มไปที่พุงของเขาอย่างจัง ความลึกเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะมิดด้าม ใครเห็นช็อตนี้ก็ว่าไม่น่ารอดเป็นแน่ ซึ่งก่อนจะถึงคิวต่อไปคือตัวของนางเอก สิ่งที่เธอต้องการถามกลับไปทางฝั่งโจรก็คือ พวกแกต้องการอะไรทำไมถึงทำแบบนี้กับพวกเรากันแน่ โจรหน้ากากเองก็ปราณีในการตอบกลับคำถามนี้ของนางเอก ว่าสาเหตุที่ทำลงไปทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าพวกแกดันเสือกอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ ก่อนที่มันจะจิ้มมีดเข้าไปที่พุงของนางเอกอีกคน ความลึกเนี่ยพอๆกับพระเอก แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองทางฝั่งของโจรไม่ได้มีเวลาครับมาเช็คชีพจรว่าทั้งสองคนเดี้ยงจากไปแต่อย่างใด เสียงหวอตำรวจครับก็ได้ยินมาแต่ไกลแล้ว นี่ก็เลยบีบให้ทางฝั่งโจรหน้ากากทั้งสามไม่มีทางเลือก ต้องหนีกันไปตั้งหลักก่อนละกัน ไม่งั้นโดนจับได้แน่ ซึ่งการที่ตำรวจบุกมาที่นี่ก็เพราะว่านางเอกโทรไปก่อนหน้านี้นี่แหละ ซึ่งพอพวกเขาเองได้เข้ามาถึงข้างในบ้าน ก็ได้พบว่าทั้งสองคนได้หมดสติไปแล้ว ภาพได้ตัดมาอีกทีครับ ในตอนนี้นางเอกก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลไปเป็นที่เรียบร้อย สภาพร่างกายเรียกได้ว่าร่อแร่ แต่ยังไม่ตุยจากไปแต่อย่างใด หมอสามารถยื้อชีวิตของเธอได้ครับ แต่ปราศจากวี่แววของพระเอก และถ้าเราคนดูเดากันไม่ผิด ตัวของพระเอกน่าจะถูกส่งไปคุยกับรากมะม่วงไปเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ช้าก่อนครับ หนังเรื่องนี้มี1 end credit ที่ทุกคนห้ามพลาดโดยเด็ดขาด และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่า หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในฉากตอนจบ คือนางเอกที่กำลังฟื้นตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล สภาพของเธอในตอนนี้เจ็บหนักก็จริงอยู่ แต่คุณหมอช่วยเธอไว้ได้ทัน เนื่องจากมีดที่จิ้มเข้าไปครับไม่โดนอวัยวะสำคัญสักเท่าไหร่ แต่ประเด็นก็คือในตอนที่จังหวะนางเอกลุกขึ้นมาจากเตียงนั้น ไอ้โจรหน้ากากกระสอบคนดีคนเดิม มันดันนอนอยู่ข้างเธอนะสิครับ ทีนี้ชะตากรรมของเธอจะมีจุดจบลงอย่างไร เราคนดูคงต้องไปติดตามชมกันต่อใน The Stranger ภาคต่อไปภาคที่ 2 ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ไทยครับ ในวันที่ 25 กันยายนนี้แล้ว อีกไม่กี่วันข้างหน้า ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ผมกล้าบอกตรงนี้เลยว่าการตามล่าของพวกมันยังไม่จบเพียงแค่นี้แน่ แต่เรื่องราวในภาคนี้ก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้เสียก่อน ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจสุดก็คงไม่พ้นเรื่องของอนาคตของนางเอกครับที่มีนามว่ามายา อย่างที่เรารู้กันดีว่าแฟนหนุ่มของเธออย่างไรอันพระเอก ไม่น่าจะรอดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ การที่เธอเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ เรื่องราวการตามล่าของตัวเธอยังคงไม่จบนะสิ เมื่อไอ้สามหน้ากากตัวดีตัวเดิม พอมันรู้ว่านางเอกยังคงมีชีวิตอยู่ มันก็เริ่มตามล่าเธอไม่เลิกแน่ แต่ประเด็นตอนนี้ก็คือ เธอจะต้องเผชิญกับพวกมันเพียงลำพัง ท่ามกลางเมืองเล็กๆครับที่เธอไม่อาจจะรู้เลยว่าใครกันแน่ที่จ้องจะเอาชีวิตเธอคำถามคือนางเอกจะรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ได้อย่างไร แถมเธอยังต้องหาคำตอบด้วยว่าทำไมแก๊งหน้ากากพวกนี้ถึงเลือกเธอเป็นเหยื่อพอดูผิวเผินครับเหมือนจะเป็นการสุ่มก็จริงแต่แท้ที่จริงแล้วมันอาจจะไม่ได้บังเอิญอะไรขนาดนั้นก็ได้เหตุผลบางอย่างได้ถูกปิดบังเอาไว้อยู่อย่างลับๆที่รอการไขคำตอบในภาคที่2ที่กำลังจะขยายสโคปของการไล่ล่าในบ้านกลายเป็นการมาไล่ล่าทั้งเมืองและคุณเป็นเพียงแค่เหยื่อคนเดียวในเมืองที่ไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ในเมืองนี้หมายจะเอาชีวิตคุณโดยการกำกับโดยโปรดิวเซอร์ยอดฝีมืออย่างรอยลีที่เคยฝากผลงานไว้มากมายอย่างหนังเรื่อง Barbarian Weapons The Long Walk ส่วนหนังอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า It ที่โด่งดังไปทั่วทั้งโลกที่เคยต่างได้รับคำวิจารณ์อย่างดีเลิศประเสริฐศรียังไงหนังเรื่องนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนในภาค 2 ที่ทุกคนนั้นห้ามพลาดโดยเด็ดขาดกำลังจะวางฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์เจอกัน 25 กันยายนนี้ 2568 สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับกระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ